คู่ชิงอันดับที่3ครับรีโวเทอร์โบ 3000 ครับ
เอาแล้วครับงานนี้ครับใครไม่เข้ามาดีใจด้วยครับโดนตัดหีบไข่ได้เรียบร้อยแล้วครับไม่มาไม่เป็นไรครับในรุ่น 1.9 เทอร์โบ 3,000 ครับ ไม่มาโดนตัดสิทธิ์โดยไม่ใช่เหตุวิ่งคู่นี้ ในรุ่นของรถเหล็กยกคู่เทอร์โบ 3,000 ครับเอารถมาเลยครับรหัส6ครับเอารถไปที่ปั๊มมาเวลานี้นะครับ
ตู่บางมด track A ครับเบนซ์อะไรผ่อน track B ครับ
มาดูครับสู้ได้ครับหมอเอโมมาลาดมีครับเป็นโมมาลาดครับ
เบนซ์รับอันดับ3ครับ ตู่รับอันดับที่4ในรุ่นเทอร์โบ 3,000
4.5 ครับ4 คันนะครับ
ดูว่าคู่นี้ใครเข้าไปรับอันดับที่1ครับ พิเชษโยน track A ครับท็อปอัพ track B ครับ มาดูครับสนามนี้ใครจะรับอันดับ1ในรุ่นของเทอร์โบ 3,000 ครับ พิเชษโยนครับ รับอันดับที่1ครับในรุ่นของเทอร์โบ 3,000 ครับ
11 525 ครับ มาแล้วครับรหัส5ครับ